จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจับมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัด ร่วมกันพัฒนางานวิจัยโมเลกุลมณีแดง นวัตกรรมต้านเซลล์ชรา ซึ่งมีพิธีลงนามความร่วมมือเพื่อสนับสนุนการวิจัยและการผลิตนวัตกรรมมณีแดง ระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งดำเนินงานโดยคณะแพทยศาสตร์และคณะเภสัชศาสตร์ ร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทอินโนบิกเอเชียจำกัด โดยการวิจัยโมเลกุลมณีแดงหรือว่า Red Gem ได้เริ่มทดสอบกับหนูวัยชราที่มีแผลเบาหวาน แผลไฟไหม้ พบว่าหนูวัยชรากลับเป็นหนูที่มีความแข็งแรงและกระตือรือร้น ทั้งการทำงานของสมอง ตับ และไต ในส่วนของไขมันในช่องท้องและพังผืดในตับได้ลดหายไปด้วย ด้านแผลเบาหวาน แผลไฟไหม้หายดี ไม่มีผลข้างเคียง โครงการยังได้ทดสอบในลิงแสมและหนูที่เป็นโรคสมองเสื่อมแบบอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน และปอดเป็นพังผืด โดยขณะนี้ได้ทดสอบมณีแดงกับลิงแสมแล้ว 3 เข็มในระยะเวลา 3 สัปดาห์ จากที่วางแผนไว้ 8 เข็มในระยะเวลา 8 สัปดาห์ โดยลิงแสมทุกตัวปลอดภัยดีและไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ทั้งนี้มณีแดงถือว่าเป็นการค้นพบที่น่าสนใจ สามารถต่อยอดในการฟื้นฟูและป้องกันที่มีการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ ทางด้านชีววิทยา โดยเฉพาะพันธุศาสตร์ สนับสนุนยุทธศาสตร์ของประเทศที่ต้องการเป็นศูนย์กลางทางด้านการแพทย์แบบครบวงจร และพัฒนาอุตสาหกรรมการสร้างเสริมสุขภาพให้สมบูรณ์อย่างยั่งยืน โดยในปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัว ซึ่งจะมีผลกระทบต่องบประมาณค่าใช้จ่ายของภาครัฐด้านสาธารณสุข ตลอดจนการขับเคลื่อนและการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ ซึ่งทางปตท.ตระหนักถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น จึงมุ่งสร้างธุรกิจ New S Curve เพื่อเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ และเป็นส่วนร่วมในการพาประเทศให้เดินหน้าได้อย่างแข็งแรง ซึ่งโครงการมณีแดงถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จของนักวิจัยไทยที่น่ายกย่อง และควรสนับสนุนต่อยอดให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม